สวัสดีตอนบ่าย หยุดก่อนนะ เราต้องยึดของหวาน ห้ามเอาเข้าไป เอามานี่เลย ขอทางด้วย เกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันรู้สึกไม่ดี Oh my เกิดอะไรขึ้น อุบัติเหตุงั้นเหรอ เข้าไปเลยเร็วๆเข้า เขาพาใครเข้ามากัน เราไม่มีเตียงแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะนั่นพี่ชายของฉันนี่ เกิดอะไรขึ้นกับเขา โอ้ฉันเกือบจะไม่รอดแล้วล่ะ ไงแนนซี่ ฉันล้อเล่นนะ ฉันยังมีชีวิตอยู่เอาขนมมาด้วย เธอมีความสุขไหมน้องสาวของฉัน ดูสิ โอ้ใช่แล้ว พี่ชายแอบเอาขนมมาให้ฉัน ขอบคุณมากเลย นี่มันดีจังเลยพี่ชายของฉัน โอ้ฉันก็ชอบมากโคลา แล้วก็คิดแคทด้วยดีจังเลย แล้วก็เมนทอสดีมากเลย ลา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  เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ในมือของเธอนะ่ะ ลูกกวาดงั้นเหรอ เอามานี่เลย โอ้ไม่นะ ฉันเอามันฝรั่งทอดมาด้วยนี่
Bingo!
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีไอเดียแล้ว มีคนสังเกตเห็นเท็ดกับมันฝรั่งของเขา แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นมันฝรั่งในกระเป๋าพยาบาลแน่นอน และชุดนี้เหมาะกับฉันมากเลยล่ะ ไงสวัสดีคนสวย ฉันเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเองจำได้ไหม เราเรียนด้วยกันที่มหาลัยนะ ตอนนี้ฉันมาแทนเธอละ ดีมากพักผ่อนได้แล้ว bye bye มีคนไข้มางั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เห็นป้ายนี่ไหม ไม่อนุญาตให้นำขนมเข้ามานะ เอามาหรือจะกลับบ้าน ทำได้ดีมาก ตัดสินใจถูกแล้ว ฉันมีขนมเต็มกล่องเลยล่ะ ฉันจะเอาไปให้น้องฉันไม่มีใครเห็นด้วย ไงน้องสาว ฉันเอาเซอร์ไพรส์มาให้เธอด้วยนะ มันคือขนมเต็มกล่องเลย อยากกินไหม ในนี้มีมันฝรั่งที่เธอชอบด้วยนะ ฉันรู้ว่าเธออยากกิน อร่อยจังเลย เฮ้อเฮ้อเดี๋ยวก่อนนะ เพื่อนร่วมงานเธอมาทำอะไรที่นี่ ฉันจะจับเธอให้ได้ แล้วก็จะทุบลูกอมของเธอให้หมดเลย โอ้ยไม่นะจะไปซ่อนที่ไหนดี สาวน้อยช่วยถือกล่องนี้ทีนะ อย่ากินด้วยล่ะ ฉันต้องการความช่วยเหลือด่วน ฉันปวดหัวหนักมากเลย หยุดก่อนนะคุณผู้หญิง เอาขนมมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยเงียบๆหน่อยได้ไหมเนี่ย งั้นก็เข้าไปได้แล้ว เออ สวัสดี ฉันคือคุณหมอเท็ดนะ ฉันจะเข้าไปห้องทำงานอย่างเงียบๆ อะไรเหรอ เธอมียาแก้ปวดหัวไหมอะฉันปวดหัวตั้งแต่เช้าแล้วอะ
Please.
แน่นอนฉันมี เดี๋ยวฉันจะดูให้นะมีอะไร ดูเหมือนว่าฉันจะมียาด้วยละมันช่วยได้เสมอเลย เอาไปเลย ขอบคุณมากค่ะ เออนี่มันอะไรกันเนี่ยยาจริงๆเหรอทำไมมันหวานหวานล่ะฉันรู้สึกว่ามันเป็นขนมนะ
What?
นี่มันสกิทเทิลนี่ แล้วก็ในนี้ด้วยฉันไปก่อนนะโอ้ฉันลืมของนะและนี่ด้วยของฉันเอาไปก่อนนะบ๊ายบาย เธอให้ขนมฉันมานึกออกไหมไม่ใช่ยานะเดี๋ยวก่อนนะ ห้ามเอาขนมเข้าไปในนี้เห็นไหมสัญลักษณ์นะ โอ้เสร็จแล้วเข้าไปได้แล้วล่ะ คุณผู้หญิงขอฉันเข้าไปก่อนได้ไหมนะ โอ้ขอบคุณ ฉันเข้ามาได้แล้ว โอ้สวัสดี ฉันไม่มีขนมหวานนะ เป็นไปได้ยังไงแล้วนี่อะไรสกิทเทิลงั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะคนที่นั่งรถเข็นนะ เธอมีขนมลวกมาจากเธอได้ยังไงนะเอาขนมไปใช่ไหม อ่าฮะขนมเต็มเลย เธอเอาขนมเข้ามาในโรงพยาบาลของฉันได้ยังไงออกไปเดี๋ยวนี้นะ อ๋อเธอวิ่งสองขาได้แล้วเหรอ เอาแล้วคุณด้วยห้ามเอาขนมเข้ามานะ โอ้สวัสดีจ้ากลับบ้านได้แล้วงั้นเหรอเยี่ยมมากเลย ตอนนี้ก็ระวังด้วยนะอย่าปั่นจักรยานเร็วมากไปล่ะ โอ้ย เธอยังมีชีวิตอยู่ไหมนี่ ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก รีบกลับห้องไปเลยไปบอกหมอให้ใส่ยาให้ด้วยนะ ไปเร็วๆเข้าน่าสงสารจริงๆเลย แล้วนี่คือใครกันเนี่ยมีอะไรให้ช่วยไหมคะ สวัสดีฮะ
Oh my.
โอ้เธอเป็นสุลต่านงั้นเหรอ โอ้แล้วก็นี่ดอกไม้สำหรับฉันขอบคุณมากนะน่ารักจังเลย ฉันมาที่นี่เพื่อเลือกภรรยานะ ฉันชอบเธอที่สุดเลยนะ ฉันรู้สึกว่าฉันวาดรูปมาได้ไม่แย่เลยนะโอ้แล้วนั่นใครกันนะ ฉันเองเท็ดไงล่ะพี่ชายของเธอเธอชอบชุดของฉันไหมเธอดูเหมือนสุลต่านเลยล่ะฉันไม่มีเงินเยอะหรอกแต่มีขนมเยอะมากเลยนี่สำหรับน้องสาวของฉันกินสักหน่อยไหม แน่นอน เยลลี่อร่อยจังเลย
Mmm, yummy.
ใช่เลย หยุดนะ ห้ามของหวานที่นี่ ใช่แล้วจริงๆด้วยทุกคนแต่เรื่องปวดหัวทั้งนั้นเลยทิ้งของหวานไว้ที่นี่เลย แล้วฉันจะทิ้งอะไรดีอะขนมงั้นเหรอเพิ่งเปิดเองนะเนี่ย ต้องคิดอะไรแล้วล่ะใช่แล้วฉันจะสร้างสกิทเทิลของฉันไว้เพื่อไม่ให้พยาบาลคนนี้สังเกตเห็น มันง่ายมากเลยฉันต้องการกระป๋องเปล่าๆของพริงเกิลแล้วก็แขนเทียมด้วย เราต้องเอามาต่อกันด้วยผ้าพันแผลแล้วก็ซ่อนขนมไว้ข้างในยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมะฉันคิดขึ้นมาเองเลยนั้นเนี่ยตอนนี้ก็มาลองกันเลย ฉันต้องทิ้งคิดแคทงั้นเหรอเอามานี่เลยนะ เข้าไปได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะพ่อหนุ่มหยุดเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นกับแขนของเธอเหรอโอ้ยเจ็บ ขอโทษนะเข้าไปหาหมอเลยจ้า น่าสงสารจริงๆแนนซี่ฉันเจ็บมากเลยแขนหักอะ เป็นอะไรไหมพี่ชายของฉัน เป็นไปได้ยังไงอะ เธอเชื่อสนิทเลยมันก็แค่แกล้งนะ อะไรกันเนี่ยน่ากลัว อย่าโวยวายนะฉันเจ็บหู มันก็แค่แกล้งนะจะได้เอาขนมเข้ามาให้ได้ไงล่ะ ดูนะ ดูสิมันฉลาดมากเลยล่ะ เจ๋งมากๆเลยเธอนี่เก่งจริง ๆเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันคิดว่ามันคือ challenge อันใหม่
Okay.
น่าตื่นเต้นจังงั้นฉันขอเริ่มนะ ฉันมั่นใจว่าต้องมีของอร่อยๆอยู่ข้างในตู้เซฟ ผิดคาดไปนิดแต่มันก็จริงเหมือนกัน ข้างในนี้มีภูเขาของกอง Pop It น่าแปลกจัง กลิ่นมันหอมมากเลยว้าว มันคือขนม มิลาเธอเสียสติไปแล้วเหรอเธอกินยางไม่ได้นะ เธอไม่เข้าใจอะไรเลยมันไม่ใช่ยางสักหน่อย มันคือเยลลี่อร่อยจังฉันอยากกินให้หมดเลย มันยากที่จะเข้าปากแต่ฉันทำได้ เธอโชคดีจังพวกเราอิจฉาเลยใช่เลยฉันก็ไม่ถือให้ช่วยฉันลองบ้าง มันอร่อยมาก แต่ฉันเริ่มอิ่มแล้วล่ะ งั้นทำไมเธอไม่ให้ Pop It อันสุดท้ายกับเราล่ะ ฉันว่าเรามาแบ่งกันดีกว่าไม่ต้องถามเธอหรอก จริงๆฉันเห็นทุกอย่างนะ พวกเธอห้ามแตะต้อง Pop It ของฉัน
Okay.
ฉันจัดการได้ด้วยตัวเอง ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจัดการของฉันเอง อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยมันคือไส้เดือน นี่มันฝันร้ายชัดๆออกไปจากฉันนะฉันว่าไส้เดือนของเธอมันไปอยู่ที่มิล่าแล้วล่ะ เธอทำอะไรลงไปจูลี่ เอามันออกไปนะ ใจเย็นก่อนเราต้องใช้ที่ดูดฝุ่นช่วย ฮ่ามิล่ามีไส้เดือนอยู่ใต้จมูกเธอน่ะ นั่นมันไม่ตลกเลยนะอเล็กซ์พอสักทีมิล่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการมันเดี๋ยวนี้ปิดที่ดูดฝุ่นเดี๋ยวนี้มันกำลังดูดปากฉัน น้ำมันตลกสุดๆว้าวเอาไม่นะ ปากของฉันมันเป็นความผิดของเธอ มันเป็นความผิดของอเล็กซ์เพราะเขามัวแต่หัวเราะทำให้ฉันเสียสมาธิถึงเวลาให้บทเรียนเขาแล้ว เธอทำอะไรลงไปจูลี่ ตอนนี้ปากฉันมีแต่ไส้เดือน ถึงเวลาหัวเราะของเราบ้างแต่ก็นะเธอลืมปลดตู้เซฟเสร็จสนิทเลย มันมีขวดแปลกๆอยู่ข้างใน ฉันไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรกันน่ะบางทีเราน่าจะลองมันแล้วเราจะได้รู้ รู้สึกยังไงบ้าง เหมือนมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับฉันแต่ฉันไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร โอ้ มิล่าดูสิอเล็กตัวเล็กลงแล้ว ใช่เลยมันเหมาะกับเขามากเขาดูน่ารักสุดๆอเล็กซ์จับแน่นๆนะจะเอานายขึ้นมาบนโต๊ะ ขอบคุณมิล่าแต่เธอน่าจะระวังมากกว่านี้นะ เราชอบเธอแบบนี้จังอเล็กซ์เป็นแบบนี้ตลอดไปเลยสิ ตอบเท่าที่ฉันชอบนะ ว้าว Pop It ในที่สุดฉันก็ได้ลอง แถมยังได้โดดด้วย เยี่ยมไปเลยได้แก่ทำพลินอีก เธอกำลังทำอะไรนะอเล็กซ์ ฉันกำลังมีความสุขนะสิเขาตัวจิ๋วมากเลย ฉันกำลังส่งจุ๊บผ่านอากาศให้พวกเธอ แค่นี้แหละ ฉันโดดได้แล้วเหนื่อยแล้ว งั้นมาเล่นเกมสักหน่อยมา อะไรเอกฉันไม่ทำอะไรโง่ๆเด็ดขาด ไม่เห็นต้องกัดกันเลย แค่บอกว่าไม่ก็จบ ก็มันสนุกนี่ สนุกงั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าสนุกของจริงเป็นยังไง สู้ เธอกำลังทำอะไรน่ะจูลี่ เธออยากให้ฉันสู้กับไส้เดือน อย่างที่เห็น ฉันจะล้มมันให้ได้ภายในหมัดเดียว ตอนนี้เธอดูไม่จืดเลย ไม่เป็นไร ฉันยังมีโอกาสที่จะชนะ ดีมากอเล็กซ์ เยี่ยมเลยเธอจะชนะแล้ว เอานี่ไปเจ้าไส้เดือนโง่ใกล้แล้วฉันชนะ ต้องแบบนี้สิ เยี่ยมไปเลย เธอทำให้เราทึ่งมากเลย งั้นก็ฉันถึงเวลากลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว เธอกลับมาเป็นแบบเดิมแล้ว และฉันดีใจมาก ครั้งนี้ฉันขอเริ่มนะ เอาเลยสิ ว้าว เธอเห็นนี่ไหม ฉันได้ไอโฟนรุ่นล่าสุด มันเจ๋งไปเลย ไม่เห็นต้องอวดเลย พวกเธอไม่ต้องอิจฉาฉัน พวกเธอจะไม่ได้โทรศัพท์แบบนี้หรอก อเล็กซ์ออกมาจากกล้องฉันนะ เอามานี่เลย ฉันจะเอาโทรศัพท์ของเธอ ดูเหมือนว่าต้องใช้เวลาสักพัก เอามาให้ฉันพอกันที <laughs> เธอกำลังทำอะไรน่ะมิล่า เอาโทรศัพท์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ อย่ารบกวนฉันสิ ฉันกำลังเล่น จริงๆแล้วฉันก็อยากได้เหมือนกัน แล้วไง ฉันไม่สน พวกเธอทำอะไรลงไป พวกเธอทำโทรศัพท์ฉันตก โอ้ น่าอดอัดสุดๆ เกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ของฉันอเล็กซ์ บอกฉันสิ จะดีกว่าเธอไม่เห็น โอ้ไม่นะ ไม่จริงมันแตกหมดเลย โทษทีจูลี่ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ อย่าทะเลาะกันเลย มันดูดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้ของฉัน ฉันว่าฉันได้ยินเสียงแปลกๆด้วยล่ะ อะไรอยู่ข้างในนะ เอามันออกมาไม่ได้จริง มันเลื่อนหลุดมือ ฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเป็นกบ จริงเหรอ ไม่มีทาง ใครก็ได้เอามาจากหัวฉันที โทษทีแต่ฉันไม่จับมันแน่ๆโอ้ฉันจัดการมันได้แล้ว ไม่มันแค่กระโดดมาที่ฉันต่างหาก นั่นตลกสุดๆ อ่ะมันเมือกมากๆเอามันออกไปทีเธอทำอะไรนะจูลี่ฉันเกือบมากลืนมันลงไปเนี่ย
Oh.
ฉันว่าพวกเรากลัวเกินเหตุดูสิมันน่ารักขนาดไหน ถ้ามันเป็นเจ้าชายกบล่ะ ฉันจะลองจุ๊บเจ้ากบนี้เพื่อทำลายคำสาปมันจะได้ผลไหมนะ มิล่าจูบกบ แล้วไงฉันก็แค่อยากรู้ งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันต้องดูตู้เซฟของฉันแล้ว
What?
มันมีหมวกอยู่ข้างใน แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับมันดีลองใส่มันสิมันดูน่าจะเข้ากับเธอนะ ระวังมิล่ากบของเธอกระโดดอีกแล้ว ดูนี่สิมันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้มันกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว ก็นะ ว้าว มันใช่ช็อกโกแลตจริงๆด้วย และอร่อยอีกด้วยฉันรู้แล้วว่าหมวกของเธอมันใช้งานยังไง ใช่ฉันก็รู้แล้วว่าจะใส่อะไรดี เธอทำอะไรน่ะจูลี่ ฉันทำลงไปแล้วมันเป็นโทรศัพท์ของฉันเป็นช็อกโกแลต เป็นความคิดที่เยี่ยมมาก มันอร่อยมาก ฉันก็อยากเปลี่ยนบ้างแต่ฉันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนละสิ ฮะ ดูสิจูลี่อเล็กกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะมิล่า เอานิ้วของเขาไปทำไมหยุดนะอย่ากิน เธอพูดถูกฉันเริ่มคิดไปเลย ฉันรู้วิธีเอาอเล็กซ์กลับมาแล้วเราแค่ต้องเอาหมวกออก ถึงตาฉันคนแรกบ้าง ฉันว่าฉันได้ของดีแน่นอนรอบนี้ ว้าวช็อกโกแลตเชค มันเยี่ยมไปเลย แบ่งให้พวกเราบ้างสิ โอ้ยแต่เธอต้องเปิดมันก่อนนะ เธอก็แค่ต้องดึงมันขึ้น โอ้ขอบคุณตอนนี้เธอแบ่งให้ฉันได้หรือยัง แน่นอน แน่นอนว่าไม่ เธอคิดได้ยังไงว่าฉันจะแบ่งน่ะฉันจะดื่มมันคนเดียว และมันก็อร่อยมากเลยแต่ก็ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเอานี่ เอานี่ไป เธอกำลังทำอะไรนะจูลี่ เธอกำลังทำน้ำของฉันหมดเลย ก็ถ้าเธอแบ่งเธอจะยังมีเหลือให้กินมากกว่านี้นะ ใจร้ายมาก
Okay.
ตาเธอแล้วมิล่ะ ฉันไม่อยากเปิดเลย มันต้องเป็นสิ่งที่ไม่น่ากินแน่ๆ เอาแล้วไงปลามันเหม็นฉันบอกแล้วแล้วฉันจะทำไงกับมันดีฉันเอามันเข้าปากไม่ไหวจริงๆเร็วเข้ารีบกินเดี๋ยวจะให้เราขาดอากาศหายใจตายแต่ฉันไม่อยากกินแต่เพื่อพวกเธอฉันทำกันได้ น่าขยะแขยงน่าใจเจียนสุดๆฉันจะไม่กินปลานี่อีกเลย อ่ะยังมีเหลือนะ กินให้หมดแล้วเข้า ก็ได้ก็ได้ฉันว่ามันดีกว่าถ้าจะกินไปทั้งตัวเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย มันเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่นึกว่ามิล่าจะทำได้ ระวัง เธอโยนกั้งมาโดนหน้าฉัน ฮ่ามันตลกดี ไม่เลยเปิดตู้ของเธอได้แล้ว อ๋อมันมีลูกกวาดแค่เม็ดเดียวเองอยู่ข้างใน แล้วฉันจะทำไงกับมันดี ฉันว่าแค่ฉันต้องกินมั้ง แค่นั้น มันอร่อยดีนะ แต่มันเล็กมากแบบเล็กมากๆ แค่คำเดียว เป็นจานที่แปลกมาก ฉันเห็นด้วย บางทีเราก็ไม่ต้องหาคำอธิบายหรอกมั้ง โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เธอมีลูกกวาดเต็มหน้าของเธอเลย แล้วก็มือของฉันด้วย โอ้พระเจ้า มันคือลูกกวาดพิเศษ ดูสิมีลูกกวาดงอกมาใหม่ด้วย ขอฉันลองหน่อยสิ
Okay.
เจ๋ง มันดีมากเลย ดูสิ ตอนนี้มีลูกกวาดงอกมาเหมือนกัน เยี่ยมไปเลย ฉันชอบมันจัง เธออยากได้บ้างไหมมิล่า ไม่เอา เย้ ตู้เซฟอันใหม่ ฉันพร้อมจะเปิดมันแล้ว ว้าว มันมีนูเทลล่าอยู่ข้างใน ใช่แล้ว โหลเบล่มเลย เยี่ยม ดูสิ ว่าเธอโยนขยะไปที่ไหนจูลี่ โอ๊ย นั่นเจ็บนะ ฮ่าโทษที นูเทลล่าทำให้ฉันเสียสมาธิน่ะ ฉันลองไม่ไหวที่จะลองมันแล้ว ดูสิ ช็อกโกแลตเข้มข้นขนาดไหน นี่มันน่าพึงพอใจสุดๆ ฉันก็อยากกิน อร่อย อย่างน้อยฉันก็ได้กิน ขอบคุณนะ อย่าเข้าใกล้นูเทลล่าของฉันอีกนะอเล็กซ์ ฉันจะไม่แบ่งใครเด็ดขาด จูลี่ เธอละเธอไปหมดเลย แล้วไง โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมือของฉันจะติดอยู่ในโหล ฮะ ดูเหมือนว่าใครต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน ดึงแรงๆอเล็กซ์ ฉันไม่อยากออกไปข้างนอกแบบนี้นะ ฉันก็ดึงอยู่ แต่มันไม่ออกอะช่วยด้วย ฉันจะตกแล้ว ก็เธอบอกให้ฉันดึงเองไม่ใช่เหรอ ว้าว ฉันได้นูเทลล่ามาแล้ว ถ้าเธออยากรู้ว่าฉันเป็นยังไงบ้าง ฉันสบายดี เอาจริงเราไม่ได้อยากรู้สักหน่อย แล้วเธอเอานูเทลล่าของฉันไปทำไม โอ้ยังดีนะที่มีเหลืออยู่ ถึงเวลามาดูกันว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของฉัน อ๋อ อี ฉันต้องการหน้ากากกันแก๊สด่วน มันคือชีสแมน เธอไม่ต้องการหน้ากากกันแก๊สหรอก เธอต้องการกินมันเดี๋ยวนี้ ฉันว่ามิลล่าต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆไม่จริง ฉันไม่ได้ขอให้ช่วยสักหน่อย โอ้ฉันคิดว่ามันได้ผล เธอเกือบจะกินหมดแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง ฉันกำลังจะอ้วก ฉันแทบทนไม่ไหวแล้ว ยังดีนะ ที่ทุกอย่างไม่เป็นไร ที่เหลือก็แค่เปิดกล่องปริศนาของฉัน ฉันคิดว่าข้างในมันคือหลุมดำ